คุณหนูลิเก น้องเอรักแท้ รับบทบาทเป็นสิงหานุวัฒน์ครับทายาท องค์กฤษณาพร้อมด้วย ชีโรชินีครับพบกับดาวตลกน้องอ้นจงอางขาว รู้อย่างนี้กูออกตั้งแต่ตัวนี้ก็จบแล้ว สวัสดีก็นะแม่จ๋า เป็นพระเอกหุ่นงามลำสวย ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์แม่
องค์ขัตติยัง รันขายาตแต่ขาด นา ผู้นำ เป็นลูกฝ่ายซ้าย อายเขาด้วยซ้ำถูกคน มองข้าม คัดค้าน ถูกคนตราหน้า ด่านเล่น ว่าแม่ เราเป็น เมียน้อย ชีวิตของผมมีปมด้อย ทุกคน ต่างคอยคำคัน เมื่อมองหน้าแม่ แกมองมน เหมือนอดีตนั้นโดน กดดัน
ก่อนจะร้องจะลำรับ รางวัลกันให้เรียบร้อยก่อน
ขอบคุณครับ
นี่ดึกป่านนี้รางวัลยังไม่วายเลย
วันนี้รางวัลเหลือเท่านี้เอง
มีเรียนทุกคืนก็เป็นอย่างนี้แหละแม่จ๋าดูลิเกดูกันเรื่อยๆแม่
มึงออกมาเนี่ยพูด
แม่ ดูลิเกกับพริบตาสักนิดนึงจะได้รู้ยังมีชีวิตกันอยู่นะแม่นะ ดูเหมือนลิเกทองหยอดจะไปไม่รอดเหมือนจะเปียแชร์ไม่ได้นั่งอย่างนี้ ลิเกเชื่องแล้วแม่จ๋าฉีดยาทุกตัวแล้วแม่ แม่ดูลิเกข้างหน้าอย่าไฟมากแม่เดี๋ยวเบี้ยว
อะไรเบี้ยว
หัวเข่านะแม่
นานๆมายุทธยาทีร้องหน่อย
สุดยอดเลยอยากจะรู้เนี่ยคนแถวนี้ทั้งตำบลมีกันแค่นี้เลยวะเนี่ย
คนไม่รู้
นั่งเหมือนไม่ถูกกันตรงนี้หย่อมหนึ่งท่านเจ้าภาพหย่อมหนึ่งตรงนั้นหย่อมหนึ่งตะล่อมตะล่อมรวมๆกันไว้แม่ ลิเกเล่นที่เนี่ยต้องเล่นที่ดีต้องเล่นให้ไว
ทำไม
ถ้าเล่นไม่ดีเล่นไม่ไวเดี๋ยวมึงเชื่อกู
ทำไม
เดี๋ยวถ้าเล่นไม่ดีพรุ่งนี้นินทากันตะพัด
เหรอ
เจ๊ นั่นยังไม่ทันไรเลยแม่คนนั้นเอาพัดตะ ไม่เอา
เขาบอกว่าไอ้โจ๊กตัวนี้มันพูดมากเลย
รับรางวัลของคณะเจ้าภาพก่อน
เขาเรียกใครวะ
นี่เขามาตบรางวัลจะมาตบกูวะเนี่ย ใครฮะใคร แม่เจ้าภาพ
แม่เจ้าภาพ
อ๋อขอบคุณมากครับรับรางวัลก่อนเฮ้ยมีทั้งแบงค์20ทั้งแบงค์ร้อยวะเฮ้ย
เฮ้ยมึงเชื่อกูไหม เราสองคนเนี่ยกูเป็นพระเอกมึงเป็นโจ๊กใช่ไหม
ใช่
แบงค์20ไม่มีทางให้
พระเอกนะส่วนมากอะโจ๊กจะได้แบงค์20เรามาลุ้นกันนะ
เอามาวัดใจ
ต้องแม่อย่าเดินไกลแม่ อ้าว
อ้าว
เรียกกูแล้วไปให้ผิดพลาดซะอย่างนั้น เดี๋ยวก่อนจะไปห้องน้ำจะปิดห้องน้ำล็อกไม่ให้ออกแล้วก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ
ครับผม โอ้ยไม่ต้องให้รางวัลไปภาพมากหรอกพวกนี้มันไม่ใช้เงินไม่เป็นหรอกมันแดกแต่กระท่อม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณรางวัลเจ้าภาพหูใจดีมากเลยเจ้าภาพจะให้รางวัล
ครับ
ไปเล่นมางานที่แล้วที่สุพรรณนะเมื่อวานเนี่ย
ทำไม
มึงเชื่อไหมเล่นกี่ฉากก็รางวัลมาเล่นกี่ฉากก็รางวัลมามึงเชื่อไหมพอนับดูตอนเลิกเท่านั้นแหละ
เท่าไหร่
11 บาท กูได้ฉากละบาทเอง ขอบเนื้องอ
เหนือคู่
สุดยอดอ๋อ
ครับ
เนี่ยพี่คนนี้เล่นไพ่มาก
ทำไม
หุ่นมันแม่งโบแดงเลยน่ารัก
ครับ
อ๋อแม่เจ้าภาพ
ครับ
ขอบคุณมากครับ แบงค์ร้อยหายไปแล้วก็ให้พวกไปผ่านหมดกันแล้ว พวกนี้เอาไปทั้งหมดจะเอาถือมาทั้งปึ้งเลย20ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไม่บ่มเอาเดี๋ยวมันจะได้สุก
อ่ะ40แล้ว
ขอบคุณมากครับ กูว่าเด็กก็ต้องเป็นผัวอย่างคนนี้มึงเชื่อกูไหม
ไอ้พูดเดี๋ยวลูกเขาลูกกระทืบไปนะ
หยอกหยอกแม่หยอก เล่นดีๆครับ ครับผม เนี่ยจะเสียเวลาตรงนี้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งให้ถูกหวย100 ล้านนะ อยากให้ถูกหวยอยากได้200 ล้านไหมเอามา 200สิ
อย่า เฮ้ย พอแล้ว
แม่ อ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับโอ้
เมื่อกี้มีคนบอกว่า
อ๋อครับขอบคุณมากครับแม่จ๋า
ขอบคุณมากครับ40
อ๋อขอบคุณมากครับแม่จ๋า
ขอบคุณมากครับ
เงินเดือนคนชราจะไม่ออกใช่ไหม
มึงนี่ปากเหี้ยจริงๆเลย
ถึงได้40ไงขอบคุณมากนะแม่
ขอบคุณนะครับ
เป็นไงล่ะ
อาจจะมีแซวกันบ้างนะครับ
เป็นไงล่ะแกเป็นไงล่ะยังไงเงินดิจิตอลได้กันยังแม่ ยังเลย หมายให้ประยุทธ์อยู่ก็ดีอยู่แล้ว ชีวิต
อย่าไปพูดถึงเขา
ฮะ
อย่าไปพูดถึงเขา
เขาดี
ประยุทธ์ไหนเนี่ย
ประยุทธ์จันทร์โอเลี้ยงด้วย
อ๋อ
ขอบคุณมากครับแม่จ๋า
อ่ะร้องหน่อยร้องไหม
เดี๋ยว หาครบหรอยังเลยแม่จ๋า ขาด10,000แม่
เฮ้ย
อ๋อขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้าจะลงไปมันจะดูไม่ดีอย่าหาว่าอย่างนู้นแต่ถ้าได้เงินผมลง
เฮ้ย ขอบคุณนะครับ
แม่ทั้งลานวัดพกเงินเป็นคนเดียวเองเหรอ
ขอดูก่อนขอดูก่อน
ดู ใช่ โอ้ยคนอื่นไม่มีแล้ว อ๋อแบงค์พันยังมีขอบคุณมากครับแม่จ๋า <coughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปห้องน้ำกลางคืนเดี๋ยวกูจะดักปล้นให้เดี๋ยว แม่ดันตูดเลยสิแม่
โอน
ฮะ
รับรางวัลหน่อย
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
พี่แฝกวางฝาพี่แฝกวางฝา
อ๋อนี่โอ้นี่แฝดรักแท้เลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ขอบคุณมากครับพี่จ๋า
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะพี่นะ ฮะ ถอนด้วยถอนด้วยถอนด้วย ขอบคุณมากนะพี่นะ
ขอบคุณนะครับ
FC รักแท้มา3 คนให้คนเดียวเลยเหรอ อ๋อขอบคุณครับแม่จ๋าไม่พกตังค์เลย
มึงนี่นะ
ลิเกทองหยอดนี่มึงเอ้ยสุดยอดนะเนี่ย
ทำไม
มีชาวต่างชาติมานั่ง
ไม่ได้ดาวต่างชาติ เขาแก่หัวงอก
อ้าวกูได้ก็ยอมผมเป็นฝรั่ง
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงไปด่าเขา
หยอกนะแม่นะ
มาขึ้นมา
ดูลิเกเดี๋ยวดึงหน่อยดึงหน่อยเลย
เออ
ดึง
ขึ้นยัง
เอาละ บอกไอ้หยอดกูกลับเลย
เร็ว
จะมาช่วยก่อน
กระโดดเลย
ลำบาก เดี๋ยวไข่ติดกระดาน โอ้ย นานๆมาทีเดี๋ยวหน้าจางเดี๋ยวร้องให้แม่ฟังขึ้นมาเดี๋ยวลงกันเอง สวัสดีครับ
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับที่
พี่น้อ
เมตตานะครับพาทีมงานทองหยอดลูกนารายณ์มานะ
ง
ก็ได้เป็นเกียรติงานทองหยอดลูกนารายณ์นะครับได้มาทำการแสดงที่จังหวัดพระนครศรี
กันสักหน่อย
อยุธยาหวังว่าฝากทีมงานเล็กๆนะครับของพระเอกทองหยอด
ถึงเสียง โอ้ ย ทำอะไรเฮียไม่ต้องปกแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
นี่กูออกตั้งแต่ทองหยอดฉากแรกมึงเชื่อไหมกูเดินตามจนไข่เหนียวหมดแล้วเนี่ยกูไม่ได้พูดไม่ได้ร้องไม่ได้รำอะไรแม่งบอกให้เล่นขำๆให้เล่นสนุกสนุก
เอ้ามึงก็ร้องไปสิ
พอกูร้องปั๊บมึงพูดกูร้องมึงพูดแล้วเขาจะรู้เรื่องไหมเล่า
ให้กูทำยังไงอ่ะ
ชอบ
ชอบเออชอบ
เสียง ถ้าชอบปรบมือ
อ๋อ
ไม่ต้องพูด
เออเออ
10 นิ้วนอบน้อม เอ้ยมึงดูนี่ไปพาดมารถไฟเนี่ย อะไร สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังผมร้อง ถึงเสียงผมแน่
เสียงดีครับ ชอบชอบมากเลย
มาฟัง โอ้ โหกูอยากจะแปลงร่างเป็นที่อะไรก็ได้ตอนนี้
อะไรก็ไม่ถูกใจไม่กูทำยังไงเนี่ย
ฟังนะ โอ้ย กูเนี่ยร้องมึงปรบมือกูร้องมึงปรบมือเนี่ย
เออ
เขาฟังไม่รู้เรื่องหรอกมันกลบเสียงร้อง
แล้วให้กูทำยังไง
ไม่ต้องตบมือไม่ต้องพูด
เออ
ถ้าชอบใช้ตาดู
ดูอย่างเดียว
ดูอย่างเดียว
โอเค
สวัสดีครับ พี่ น้อง เอาให้แม่งตาย
ขี้ปะเนี่ย อะไรของมึงอะไรก็ไม่ถูกใจมึงกูยิ่งเครียดอยู่เนี่ย
ฟังนะ ไม่ต้องพูดไม่ต้องตบไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวกูร้องเอง
แล้วกูทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะฟังกูร้องอย่างเดียวพอเข้าใจไหมเนี่ย
เออ
10 นิ้วคำนับขอกราบ3 ครั้งกราบสองฝั่งฝั่งซ้ายขวา นี่กราบนายกราบนายชาวไร่ชาวนา10 นิ้ววันทานะกราบว่า ผมขออวยพรไปถึงแม่ครัว ที่แม่ทูลหัวและจัด อร่อยทุกจานเลยนะ จ้าขอบคุณที่หา มา
เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
เอ้า แม่ก็ยังขำก็ยังรู้เลยเนี่ย
แล้วมันคืออะไรวะ
ลูกคอกูลูกคอ
อ๋อถ้าเกิด
มึงเห็นทองหยอดไหม
เออ
ออกมาร้องลูกคอเนี่ยอยู่ที่คอ ของกูเนี่ยอยู่ที่ขาเวลาร้องเขย่า
แบบนี้เหรอ
นี่
กูทำได้ไหม
เอาอย่างนี้มึงจะช่วยเหรอ เขย่าขาเดี๋ยวสิ่งกูร้องเอง
โอเค
10 นิ้วคำนับก็กราบสามครั้งกราบสองฟ้าฝั่งและซ้ายขวา นี่กราบนะกราบนายชาวไร่ชาวนา10 นิ้ววันทางนะกราบ ผมขออวยพรไปถึงแม่ครัวที่แม่ทูลหัวนะจัด อร่อยทุกจานเลยนะแม่จ๋าขอบคุณที่หานะเอามา 10 นิ้ววันนี้คำนับ ไอเอดูกระเดือกพังเลย
เฮ้ย มันเป็นไรอ่ะ โอ้แย่
เอาไม้มาใช้เลย ลิเกที่อะไรเขย่าคอทั้งคืนมึงบ้าปะเนี่ย
เปล่ากูไม่ได้เขย่า
ฮะ
ตะคริวกิน
โอ้โหชิบหายตะคริวอะไรไปกินตอนนี้
เพราะ
เข้าเรื่องกันดีกว่า
เข้าเรื่อง
ถวายพระโคมของ Happy Birthday to you
กู
ครับ
คนจะสิง
ใช่ที่ไหนนะคนละเรื่องไอ้ชิบหายมึงชื่อสิงหานุวัฒน์
ราชรถสิงหานุวัตรคือนามข้าพเจ้า
มึงนี่ชอบลืมเรื่องตลอด
ณแผ่นดินโยนกพระบิดาให้นามว่ากฤษดา
ครับ ถูกต้อง
พระมารดาให้นามว่าสิโรชินี
พระยาค่ะ
ฝ่ายขวาให้นามว่านันทยา แต่ทุกวันนี้กูกุ้มใจยิ่งนัก
ครับ
ทุกคนตาหน้าด่าประนามกู ว่าพระมารดาเป็นเมียฝ่ายซ้าย กูมันเจ็บใจยิ่งนัก
โอ้
ไม่เหมือนไอ้หน้าลังสรรค์เป็นราชรถฝ่ายขวาทำไมต้องได้ทุกอย่างด้วยวะ
บทมนเทียนบ้านมนเทียนเมืองมันของธรรมดาฝ่ายขวาก็ต้องได้ทุกสิ่งด้วยเราฝ่ายซ้ายก็ต้องรอฝ่ายขวาซะก่อน
มันไม่เป็นแบบนั้นหรอก
ครับ
ไม่จำเป็นต้องฝ่ายขวาได้ กู ฝ่ายซ้ายก็ต้องได้ ก็ในฐานะที่องค์กฤษดาคือพ่อของกู แต่มีราชครูมังคุโดมอีกหนึ่งคน
ครับผม
ที่คอยสอนกูแนะแนวทางทุกสิ่งทุกอย่างให้กูได้ขึ้นบัลลังก์ได้ วันนี้มึงไปกับกู กูจะไปหาราชครูมังคุโดม
ครับ
กูจะไปปรึกษาเรื่องรัตนบัลลังก์หลวง
ไปเถิดพระองค์ท่านกำชันไปด้วยเนี่ย
ตัวเราเอ๋ยสิงหานุวัฒน์เอ๋ย ขาดพระทัย ร้อนใจเอ๋ยใครจะเท่า ในครานี้ ร้อนใจเอ๋ยใครจะเท่า เอ่ยในครานี้
พระองค์ท่านไปไหนก้าวฉันไปด้วย ไปด้วยกัน เจอเจอ
เอ่ยนึกร้องใจ เอ่ยเรื่องบัลลังก์เป็นความหวังเอ่ยของเรา เฝ้าคอยคิดอันความหวังเอ่ยของเราเอ่ยเฝ้าคอยคิด
จะบ้าตายแม่งที่ไปไหนแม่ง